Bitcoin Miner นะครับวันนี้ที่รัฐเท็กซัสนะฮะ รัฐเท็กซัสเนี่ยเป็นรัฐที่ต้องบอกว่า friendly แล้วกันกับคริปโตนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยไปขุดเหมืองกันที่นั่นนะครับแล้วก็รัฐบาลเท็กซัสเนี่ยชอบด้วยนะที่ใครจะมาลงทุนขุดเหมืองอะไรที่นี่นะครับ Irish Energy นะครับบริษัท Irish Energy เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ไปขุดเหมืองในเท็กซัสเช่นเดียวกันนะก็มีแผนประกาศนะว่าจะขยายกำลังผลิตเนี่ยกำลังไฟฟ้าที่จะใช้เนี่ยจาก หกร้อย เมกะวัตต์นะไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ขยายขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เลยนะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ไอ้แรงที่ขยาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เนี่ยจะเอามาทำอะไรจะเอามาทำ Data Center สำหรับการขุดเหมืองแล้วก็จะมาเพิ่มกำลังการผลิตหรือกำลังการขุดนั่นเองนะให้มากขึ้นด้วยนะใส่ เอ ไอ เข้าไปอะไรประมาณนี้งั้น เราเห็นชัดเจนครับว่าหลังจาก halving มันขุดได้น้อยลงมันต้องมีการ invest ถ้าคุณยังอยู่ในธุรกิจนี้ต่อไปต้องใส่เงินเข้าไปเพื่อขุดให้มันมากขึ้นนะแล้วเราก็จะอยู่รอดได้นะอันนี้คือสิ่งที่ล่าสุดนะครับ Irish Energy บริษัทขุดเหมืองที่เท็กซัสเนี่ยแกก็เคลื่อนตัวมา